ก็แล้วเอ้ดอกบุญดอกเวที่ตะโกก็ละกว่ายาก็ดีก็ว่าเดตะกอใหญ่โอเลตาเลตากีบุลอ ตะกอใหญ่โอดอตาโตปะเลกะเลมาเจ ว่านอพ่อนอนนาว่ามือแม่ผู้เคยว่าเล อามาตสีออตโอวาสิพะ แค่เลนี่เดตนิยายเตลอซานี่แค่เลกว่าโควะ ว่าโควะนี่เดกูได้เลตาลอนี่เซตอ เวบลอนี่เดกันเลมาเจก็ดอบอเดอร์ตเพลก็ดอ เนาะมาเจอปว่าโควะเลตาลอเซตอดอบอเดอร์ตเพลเกวดาตาลอลุยตอ ก็จีมาบูเลปกันเลมาเจอว่าใหญ่กว่าละมาเจอตานี่เด เกวดากันยอตากระกรุดคาโกเวดามีเล Fort Wayne Indiana Karen Community เนาะดอกว่าลาหูเวตบลอใหญ่นี่เดก็ลอมีเล Peace Brother เนาะว่าเลอัตอคุโรเมนี่เดว่าลาเซกลอเดยานี่ก็ได้มีเลซอ ทัว เนาะตากระกรุดคุยชัวก็ตามาเจอมามาลาปุคุย เดี๋ยวตัวใหญ่เวชก็ก็กระโดดซิก็เวดาเนาะมาเลยมาเจอเวดา อ่าบาบาก็บาเคที่ผ้า ดอเสกลเสกเลดบาบาก็บาเคนี่ปาพลาเล อาเวดาปาเลกตัวนี้ว่าตามาเจอที่ผ้าเนี่ยสุคือสักคือเวดาดูมาเนาะบอเดอร์เพลเลกันเลยมาเจอตนะกี้ อ่าสักคือซิโกเนาะเทวดาเล อ่าเมตาช่วยช่วยวาลาสุที่ผ้าก็ล้อเทวดาจิจานี่ อาโคนี่ดา တနိညာဟာတော့လမဂောလီနော်ကောနီဟာတော့လေ အာခုနာရီဘလေလီ ခုနာရီဘလေခခိုင်ခေါနေတော့ဘူတော့လခေါနာရီကပတ်လေဒီတာဖာကြီးဒီ နော်တနိညာချုံတာဟာကီရမူဟိုင်ဘာဘာတာခီ နော်ဒီတတဲ့ညောနွေတော့လောယမေဟာထောမီလေတာနေအာကေလေ လေတာလာကြီးလောလေတာလောလာဘူဘူပါ တာလောဘူဘူတာပွာဘာဝဖော်တွေထောလီကြီးအခုဒါဘာလေလေအာကြီးကြီးလော လေမချေပွားညလာလူတမချေနော်နော်စီဖာနေလော အဝဲနေတဲ့ပြချိုတော့ဘူးတော့ဝဲဒီပါတာကမူနော်ဖဲလေတာအစတော့ခါ တော့တပါဖလာတော့ကိုတော့ချီနော်တာကမူလေတဖိချေမချေကပေါ်ထွဲတော့ကိဝဲခီ စုမညာတကုကတော့နေလော เอ้ ဘူဝဲဖိုအဝဲဘာတော့ခုကတကလေပကလေကွာကျူဝါ နတဲ့အမလာကြလေဟာလေဘဲ
ว่านาดนา
အစာ ပရာ
ซาปะพาโดนี่คุยชิบเล่
ကွာလေအာလေစခါပြတော့တဲ့
อืมนั่นเดียว
ဖိုလီ ယိုဘာနော်
ว่าเจ้าแต่ซาพุทธเจ้าหลิวแล้วอเมริกาเนี่ยเลยก็รับเลย
လိုလိုလာမရ
แล้วก็พี่เลยแล้วก็พี่เลย
လေအီယာ
อืมอ่าโอ้ชาพละ
အိုလဖြာဖလာတော့
อืม
ဒါကမေဒီကီလာနေ
เด็กขี้ว่าเด็กขี้ว่าแล้วก็
နေနော် ကဲ
เอาเลย
ปก
ให้เขาเลยให้เขาเลยก็คือ
เนี่ยกว่าจุ๊บไปว่า อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีนะจ๊ะ
มากันย้อไม่อยู่เลยนะ
มันเจอแล้วพวกอัดเก็บพวก
ใครโผล่อ่ะ ใครซอบายา
ไอ้
อ๋อใครโผล่หรอ
เขาเนี่ยจะเต็มพูดบ้าจะพูดว่าไว้ใครซอใครพูดที่
อ๋อหนึ่งก็โอหนึ่งก็โอเขาอยู่เนาะหวยหวยนี้ยอเลย
อันนี้ที่แล้ว
อันนี้ชีพเลยอ่ะ
อืม
อ๋อ
อันนี้เป็นที่เลยเด้อ
อันนี้ชีพเลย
ชิบเล็บเปลือเนี่ยไม่ปล่อยแกว่าชิบเล็บเลย
แล้วที่แล้ว
อ๋อเอาผิดตาตะลุยก่อนนี่ชิบเล็บ
อ๋อชีพเลย
มาเลย
เออเออเออ นี่นะตาปัดดูตาเราต่อตาตานั้นถึงเมื่อใด
ตอนนั้นคือด้าน
เออเดี๋ยวพอมีพอที่ยังไง
พอไว้นัดอยู่แล้วเลย
เมื่อจะพอหรือกันล่ะอ่ะมีอยู่แล้วหนึ่งช้าอ๋ออ๋อพ่อเหรอ
อ๋อ
อ๋อโผล่แค่โผล่แค่
เอาพี่โจโร่โอ้ยแต่โอ้ยมีโชว์โอ้ย
ปัจจุบันมีพวกหมอบ้าวอว่าบ้าวอแต่อ้อใช่ไหม
เออเออ
แต่อ้อว่าเนี่ยพระเจ้าพอแหละ
อ๋อเออได้ดาพูนะนะพ่อนะลีโอ้ย
โอ้ย
โอละกาหรอ
คนเดียว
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 โอ้ยอันเล็กดีดีกว่าเว้ย
กตีเลยมาได้กตีเลย
ไม่เอา
ได้เลยเดี๋ยวยังไงนี่เราเราเคยเราเรา
เออนักใครสอบบ้านบ้านน้องเพลอ
สอง
เออนักใครบ้า
สองบาทลงมา
อ๋อเออเออเออ
จะใครสอนอันนี้จะใครสอน
เออเยเยเยใครสอนนั่นนาทีอ่ะ
นั่นเลย
อ๋อนาทีเนาะกันนาทีแล้วเนาะ
นั่นเลย
โอเคกันนาเมสีบาลีตอนนี้ให้เฮาก่อนนะ อ่าเอาไว้
เสร็จแล้วว่ะ
เออ
ชินออกพี่บอกไอ้เพื่อนก่อนเลยให้ก่อนแล้วเจ้าวุ้ย
เออชิน
ให้ก่อนแล้วชินออกแล้วเจ้าวุ้ย
อ่ะใต้ใต้อับเอ้ยบ่
ให้ก่อนเนี่ย
กว่าจ้าใต้
ก็ให้โอเคจ้ะ
เออเอาไว้มีไว้ได้ปวดตัวคู่กันนอนเลยแค่ที่เราตั้งมาเจอตั้งแต่มีอะไรอะไรไป
คือมอตะปุย
มอตะปุย
มอตะปุย
ฮะ
อ๋อมอตะปุย
ชินออกพี่
มอตะปุยเนาะ
แต่อ่ะ
เอ้ยขออยู่กับกวนน้อยชัวมีเจ็บผมมียังนี่ขอ
คือมอตะปุยเนาะ
คือมอตะปุยเออพอตีกับเจ็บพวกแค่ก็รอฟูแต่ตัดหมากอ่ะเราแค่ก็ เฮ้ยเราเจ็บได้คือวีว่าเลยกันโลบาเลย
เนี่ยที่ว่าอะไรนะ
เยอะเนาะอยู่ลุ่นยาอุท่า
ฮะ
เรื่องหัวยาอุ
ผู้ยาว
เออ
เงาท่า ไม่ชอบเนี่ยไม่ชอบเนาะ ไม่ชอบได้
อ่ะอย่าเหลือแล้วมากัน
อ๋ออย่าลืมว่าชัว
คือมอตะปุย
มอตะปุย
มอตะปุยเอาไว้ได้โอ้เพื่อนนี่แลนเด
โคโคชิโคโคชิแปะ
หกสิบอะ
โคชิแปะ
หกสิบแปด คือชีขวนี่
คือที่ขวนี่บ้าวะนั่นเนี่ย
มาเลยเนี่ย
ปะแต่คุยจิบเล่นแปลแต่ว่าคุยจิบเล่
คือชีคือชีขวนี่
ปอ
คุยชิบเล่
แปะแปะแปะสี่
อ๋อ
อ๋อแปดสิบหกเออเออเออ
แปดสิบหก บ้าเลยแปดสิบหรอ
เออเออเออ
哎，百姓我不抓把也不听那就哎，
要说了要说苦
但是我呀呢，
嗯，也是没有了，
ကျဲမုၢ်
也没的，
ကၠီ โอเค
我把嘞啊，
တနံၤညါ วันที่สิบ ยี่สิบเนาะ
嗯。
ขีชีหัวสองศูนย์สองสี่โอเคเอาไว้นะแล้วในอยู่เนาะท่อผือท่อเวลูกก่อคลั่ง
嗯
อ่าเพราะอย่าไปเชื่อไปชอบไปเตะพู
嗯啊
อ่าเวลามาเจอนาทีนี้อี
啊，
ก็ไว้ได้มีเลย Fort Wayne Indiana
要为一米呢，
อ่า Fort Wayne Indiana Karen Community
嗯
อ่าเอาเอาเอาไว้อ่าตากระกรูเนาะก็เรามีเลย Peace Brother
啊，
เชื่อขอไว้ได้จีเนาะไม่ให้ที่มาเจอไว้ได้ปลานอพ่อนอนนาเดตุคุดกาเนาะปะแค่ที่มาเจอไว้ได้ปลาตาพืตกาอีเนาะพืมอตะปรีเอาไว้ได้อุตกาหรอเนาะที่ตอนเตตาแพมาเกิดนี่หรอเนาะเยได้เตปูอันอันนั้นก็เอาไว้ได้อ่า
你看了也那的要，
อันนั้นก็อ่าสอทุวาเนี่ยเอาไว้เก็บผูหรอအခုတရရချုံမတာတဖူကတေတာတဲ့ဝေကနာဝေတာကသေးတာခေါ်အခုတနေနော်ချောခေါ်ဝေတာကြီးနေတဲ့အာမရဟဟီလောမဂျဝေတာနာခီမ
是吗？
အာနေမနေမမေ
妈呀，你妈的，
အာနေ မနော်
你妈上来了，
အာအာယလမ
嗯
နေမ
嗯，
နော်အဖလောနခွေအော
哦，会啊会啊，
မတာ အာခွေ အောခွေအော ချေ
有红布有人红一下了，
เอาเอาขนมปังอยู่แหละ
အာ
嗯，可能把
အော်ခ နပါမျိုးလား
เอาขนมปังโนว่าไว้จะ
你那个
แต่ก็บ้าจะเนี่ยตากระปือเจียแต่ตามไม่รู้เลย
จ้า
啊，没有没得，
เออ นั่นแหละปุ้ยว่าแต่รู้เสียตาอ้อบ่เนาะคุยล้านดีตาอ้อเอ
哦啊，哦啊。
เออตาว่าไม่รู้เลยเนาะมันรู้เสียตาเด็กก็อยู่ตาใคร
วันนี้ให้เราอยากคิดแหละแต่เก็บไว้ตากูอย่าเก็บมาเลยเดี๋ยวอย่าเก็บมาเจ้าอย่ามาเจ้าปอนนะจ๊ะนะ
อืม กลัด อ่า โอเคเอาไว้ได้อ่าดีต่อเด้ออ่า Karen Community เนาะแล้วเอาไว้ได้เลย Fort Wayne Indiana ช่วยขอไว้ได้จีนี่เด้อเอาไว้ไม่ได้ปะตุคุดกะเนาะเลยปะกะเฮเฮมาเจออันนี้ล้ออาคูแต่ตอนนี้เด้อเอาไว้ซื้อรถซื้อจีเนาะขี้เมอเนาะเลยซื้อเชื่อก่อนนี้เฮเฮหล่อนี่ซื้อลีเนาะอืมแกในใจคนใจตาเนาะเลเพลิงนี่เพล
我从我个亏心嘛，就下风了风了风说风呀，过没得风不来，过没得啥。
อืมนี่ตับลือหลอดเนาะเอาไว้นี่ไม่ไว้ได้
สาธุสาธุนะ คุณหมอตะเกีย
อ่าอัตราชุกชุวาหรออย่าชมตาจานี่อันนก็พูดนี่ที่เตบ้าปุที่ผู้หมอหรอตามได้เตลอบ่า
妈那把那个那白，
เอออาคูตาดอนนี่เด้อ
那个一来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 来补了，
อ่าอ่าเอา
也不都用，
ตะกเด้อเอาพูดดูย่อ
呃。
อ่าโอเคเนาะเอาไว้ไม่ไว้ได้อ่าปาตุคุดกะเนาะเลยแพ้ที่เอาตามาเจอเดี๋ยวปกติเกลือบ้ามาเจอหมุนเนาะหรอเนาะไปให้ไม่เตลุลุตารีว่าเตปาเตวดาตารีว่าปะอาลเพียกะอาคูตากว่าจ้ะเนาะไปให้ปาเตียวเลยสอขาเพีย
แต่ได้ไหม
เนาะโอ้ยได้เลยตาป 我刚头你要打老婆的钱，喏，我为大谁？
有从里个也就可以讲个有从讲个话，
都过来，我一下就说话我
有了有我也在那个，有有了老个把你说黑，
嗯，
看日本那不要，
嗯，
我来有了朋友说，我在看来路说啊，木来我日本那不要。
嗯嗯，OK，就全部大把到没得掏掏了，不个马个就把这啊，为了打麻将，那都苦这个啊，这这一把钱了，那开个我得给这个的，来打到不过该么叫，那来该么叫是我呢，不个嘛叫去个伊都苦这个，我得这个的，那马上家来不来管这个呢？哎，我我去个那个喏，
没，
去个那个在去该么叫，喂，东不啊？那么吧话。
啊，
啊？
啊，真的
真的胡的，我不了。
哦。
哦。
我那个，你还老开老木？啊？那你还老开老？
เอ๊ะ好的，啊，要了呢。哦。妈的了，都不啊？那胡的吧？
那胡的，
那那呃的，哦，那米啊，哦，那米的个了喏。嗯，把买了打个包结个带。
啊，皮结个那你谁家？
那那没得么子认得。
嗯。
打个电话。
对，二个的。
嗯，对。来喏。
你看谁呀？没叫呢。
嘿嘿，老我这个吧你。เจเอาไว้ขี้กระกาเลยไปก็ให้ที่เอาตามมาเจอ
เออไปนะแกก็ดูได้ก็ดู
อ่ะมีอะไรอีกแต่
จะมีสักเจ้าอ่ะมีอะไร
อามีเปะเลย
เป็ดเลย
เปะเลย
อามีเตะเลยนะ
พีเป็ดเลย
อ่ะเต้าเหมือนนี่เลย
ว้าเอาคนนี้เลยอย่าบ้าว่ะนี่ฮะเสียว่าจ้ามีเสียว่าจ้ามีเสียว่า
ไม่ใช่ชิลุชิลุเวลาเขาเนี่ย
มันก็ว่าเป็ดเสียวเลยโอ้เด้อโอ้สเปะดีนะเป็ดจอน่ะพี่จอน่ะจอน่ะเหรอ
เอ๊ะมาเย่ก็เลยพอครูบ้านนี่
จอน่ะจอน่ะ
เออเออแค่นี้หรอเออบาลีครับพี่หาซีบ่าว่าใจเราเขาแหละ
ตีว่า
ฮะหาซีอ่ะเฮ้ย
หาซีว่า
เออหาซีบ่าเออ
เขาเลยคุกเก
เจนโอ้เห็นนี่แหละ
对呀
เดี๋ยวบัตรประชาชนผมไปเจ๊
เอาบัตรประชาชนไป
ตัวเอาบัตรประชาชนป่ะอ๋อ กระแต่ยาก็มองก็อยู่เป็นนี่หรอ
ว่าคนนี้ชิบเลยเลยจ้าเด้อมั้งชิบเลย
อืม
啊，什么你我都压力来。
อ่ะอุบะอุบะแต่นี่จะตีเนี่ย
ชิบเลยอ่ะขอชีดิเ
อื ကျဲမုၢ်ကၠီ เออเอาไว้นแกบางยองแล้วเนาะนะฮะที่แบบนี้ใหญ่
คืนนี้ดี
อ๋อคินี่ลี อืมอืมอืม เดินที่กาไปบ้านลาบลีบลีเขาเหมือนได้ดูมือเพื่อ
ไม่มี
อืมบ้านลาบลีบลีเขา บ้านน้องมีแบบลีบลีได้ไปออทอได้ไปเนี่ย
อืม
อืมเอาไว้มีบี้มีเบอร์เนี่ยบ้านเราเนาะ เออแต่นี่ยังให้อุ้ยก่อนนะ เอาไว้ได้ป ว่ากูผู้ปวงยอผู้เลออู้เลก็อเมริกา เนาะอาคือว่าก่อละไว้ได้มีเล Fort Wayne Indiana Karen Community เนาะคอโพลเลอาคือที่พานี่นะ อ่าก็ไว้ได้เลย Peace Brother เนาะเชื่อก็ไว้ได้ตามมาเจอ แต่ไว้ได้เมื่อเฮฮิลไว้ได้กว่านอพวกนอนนา กว่ามึงเมื่อผู้เคอตาอตาอปี แต่เจี๊ยผู้เทวดาที่จานี่หมออาคูแต่ตอนนี้เดยปื้อเอาไว้ได้พาเบ เอาไว้เน่จูอย่าเล่นนะ เทวดาเมื่อเฮฮิลนะเทวดานาตะคลีที่หลอเทวดาที่จานี่หมอ เอออาคูแต่ตอนนี้เดยช่วงแต่เตไปเลยเตแต่ว่าเชื่อก็เจี๊ยแต่บ้าเฮฮิลนะหรอ เนาะเมื่อเฮฮิลนะตาอ้อตาอ้อปี อ่ามีกะซี่อ่ะมีกะซัวปีเนาะกว่าเล่นนะก็ เอาไว้ได้สึกเลยตัวโบละเฮฮิลนะคีเมเนาะ เออแกตะเมดอกคีเม อาคูนี่เดไปจีบจีผู้บาเกเนาะดอผู้ดอเวลามาเจอตาที่ผ้าอีกเจคีเม อืม
သညာကြရပြီ
อืม
သညာကြရ
อืม
อืมอืม
ဒီမလီလက် ပွေးတစီကကောနော်
อืม อืมไปกะซี่อ่ะไปตาอ้อกว่าเล่นบ้าสาวอ้อดูดูเนี่ยเนาะ เออแกในกระตูจีบจีผู้กว่าตาที่ที่บอกบาไปยา อืมมาว่าเนาะเจ็บผู้
ทุทุพาราดิพี่ทุพารา
W ตาโคนะโอเค
แม่
เออสับ ทอดทอดสิ
แม่
ทอดโคทอดลี
อืม
สุวิสาวย อุสุเคลโคโนกะเด
แม่
ဘာလဲ
ตาตาเบสา
อืมอืมโอเคเนาะวันนี้เนี่ยไม่ว่าตากระตูเนาะจีบจีผู้อาเวดาปวละมาเจอท่านนี่ล้อนะเวไม่เวดาว่าคีกาดกาเนาะเล
အော်
Peace Brother อาคโลจี เลเชื่อขอเวดาเนาะตาลอตัวอีประกอบเวดาเลเกลมือจ่อนี่ล้อแค่ก็ปกบ้านเลยดิตาลอโอดีเซอต่อดี
อืม
เนาะอาคูตาตอนนี้เดอาเวดาอ่าคือที่บ้านก็ตากอมูสุเมญานี่ล้อเนาะตากอมูคือญาเดปก มาประตูชบว่าเจอเท
Yeah.